อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
วันนี้ขออยากจะคุยเรื่องอาชญากรรมค่ะพี่วี
อืม
ช่วงต้นรายการสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปการเมืองกัน กรณีของตำรวจทางหลวงนะคะ ก็คือภาค2พี่วีเห็นข่าวแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วครับ
อุกอาจมากจนแบบ ขนลุกแล้วมันใจมัน ในนั้นมีตำรวจร่วมอยู่เป็น10นาย พี่วีคุณผู้ชมกำนันเงินเดือน 15,000 บาท แต่ไปดูเถอะค่ะวันนี้สื่อเริ่มไปขุดละว่าเป็นกำนันคนดังเงินเดือนเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับบารมีที่ได้
อืม
กับจำนวนเงินที่เจ้าตัวทำจริงๆแล้วตำรวจต้องไปพินอบพิเทาตลอดค่ะ ที่มันน่าสะท้อนใจก็คือว่าถ้าเป็นจริงตามที่รายงานข่าวออกมาก็คือว่ามีคนช่วยกันทำลายหลักฐาน นี่ขนลุกหนักเลยอ่ะพี่วี มันเป็นข่าวช่วงที่โอเคเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายตำรวจท่านที่เสียชีวิตก่อนนะคะ เป็นตำรวจน้ำดี เป็นตำรวจตรงฉินสาเหตุการเสียชีวิตถ้าตามคำบอกเล่าก็คือว่าแล้วตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยผู้กำกับสน.พญาไทเนี่ยท่านก็บอกเป็นคนช่วยคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะท่านก็บอกว่าก็น่าจะจริงแหละไอ้เรื่องที่ว่าคุยกันแล้วเคลียร์กันไม่ลงตัวเรื่องตำแหน่ง ผู้เป็นเจ้านายของคนก่อเหตุน่ะคุยกันว่าอยากจะให้เปลี่ยนตำแหน่งคนใกล้ชิดขอคนเดียวไม่ได้เหรอ ตำรวจน้ำดีนายเนี้ยเขาเรียกกันสารวัตรสิวสารวัตรสิวนะคะท่านก็บอกว่าไม่ได้ก็ต้องรอให้ท่านเก่าเกษียณไปก่อนก็มีทุบโต๊ะ อีกคนก่อเหตุก็ไม่ฟังอีลาค่ะอีโลมาถึงก็รัวปืนใส่มีคนเจ็บด้วยยังสาหัสอยู่ค่ะพี่วี มัน โอ้โหมันอุกอาจมากแล้วมันก็สะเทือนใจมากตำรวจน้ำดีปฏิเสธเรื่องของการจะให้มีการแทรกแซงให้มีการเปลี่ยนมันคือการทุจริตต่อหน้าที่ถูกไหมคะพี่วีถ้าเกิดตำรวจนายเนี้ยรับปากรับคำจะให้แต่ทีนี้จะด้วยอะไรก็แล้วแต่คือท่านก็บอกแล้วว่าท่านให้ไม่ได้
อืม
นำมาซึ่งโศกนาฏกรรม พี่วีคะ วันก่อนหน้านี้ ตำรวจระดับอดีตผบ.ตร.กำลังจะถูกปปช.ชี้มูลความผิด เพราะไปช่วยเหลือผู้ต้องหาให้รอดคดีนั่นก็คดีตำรวจตายเหมือนกันค่ะกรณีกระทิงแดงเราเอ่ยได้เลย
อืม อืม
นั่นคือกรณีกระทิงแดงไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวด้วยและเป็นอดีตผบ.ตร.ด้วย มีนักวิชาการมีตำรวจทั้งเกษียณและยังไม่เกษียณ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างทนายของแผ่นดินอย่างนี้ค่ะพี่วี คนเหล่านี้คือคนที่ทำงาน ไม่อยากจะพูดนะพี่แต่ว่าเป็นคนที่ทำงานภายใต้เบื้องพระยุคลบาทเพราะว่าหลายตำแหน่งได้รับการโปรดเกล้าดาวที่บ่าน่ะเคยจำใส่หัวบ้างไหม บ้างที่ไหล่อ่ะคนทั่วไปอย่างเราเราไม่มีโอกาสนะคะพี่วีแต่คนเหล่านั้นมีโอกาสนะคะแล้วกลับไปช่วยคนที่ทำผิดเพียงเพราะเขามีเงิน ตัวเองก็จะเดือดร้อนกระบวนการยุติธรรมมันเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยค่ะพี่วีกระบวนการไม่ผิดนะคะแต่คนน่ะผิด คือพิมพ์ดูสองข่าวนี้แล้วพิมพ์ สะท้อนใจมากอะ ตำรวจเล็กๆนายหนึ่งกับอดีตตำรวจที่เป็นถึง หัวหน้าตำรวจด้วยกันนะคะพี่วี มันต่างกันตรงเนี้ยค่ะอืม
ซึ่งมันก็ชวนให้คิดไปถึงภาพใหญ่ไงครับ คือที่คนถอดใจกับกระบวนการยุติธรรม กับนักการเมือง กับชั้น 14 กับโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
กับกรมราชทัณฑ์ กับกระบวนการยุติธรรม คือมันคือเรื่องเดียวกันน่ะน้องพิมพ์
อืม
คือเงินเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้นะครับ คือ คำว่าถวายสัตย์ ปฏิญาณ มันดูจะไม่มีความหมายไปแล้วสำหรับประเทศนี้มันน่าเศร้านะครับ คือเนี่ยฮะ แล้วเรา จะอยู่กันยังไงจากนี้ไปหลายๆคนเนี่ย ถอดใจไปแล้วนะฮะ คือ แต่ผมก็เชื่อว่า มันเป็นการประชด คือ ถอ
อ่ะ
ดยังไงก็ถอดไม่ได้หรอก ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันในประเทศนี้แหละ แต่ว่าเราจะอยู่กันยังไงครับ น้องพิมพ์ คือมันไม่มีคำว่าถอดใจหรือว่าเลิกตามข่าว ผมเห็นปฏิกิริยาของกรุ๊ปปี้ของเราตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วที่มี
วันนั้นอ่ะ
การอภัยลดโทษและยังไม่ได้คุยกับน้องพิมพ์เลยเนี่ยนะครับ คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันอะในประเทศไทยอะนะครับ โดยเฉพาะยิ่งที่มาจาก ผู้ที่ รักษากฎหมายหรือว่า law enforcement ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ กับกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ซึ่งทำให้มัน หมดคุณค่าแล้วก็หมดความน่าเชื่อถือ หมดความน่าไว้วางใจ ทำให้ประชาชนหมดศรัทธาด้วย แล้วก็มันก็จะกระทบกับการเมืองในภาพใหญ่ด้วยครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมอ่านคอลัมน์เปลวสีเงินก็ตั้งคำถามแล้วว่า นี่แหละฮะระเบิดเวลาของเศรษฐาหนึ่งแหละ ก็คือคุณทักษิณนี่แหละนะครับ ที่ตอนนี้อาจจะเป็นเนื้อร้าย แต่ต่อไปจะเป็นมะเร็งนะครับ ถ้าเกิดไม่รีบเคลียร์เรื่องนี้ว่า จะยังไง รัฐบาลก็จะอยู่นานไม่นานก็คือเรื่องนี้แหละ
ก็คืออุตส่าห์เป็นคนไม่เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการแล้วไงถ้าเป็นเนี่ยยิ่งกว่านี้นะคะ เห็น <laughs> อันนี้พูดกันตามตรงเลยนะถูกไหมพี่วี
ไม่ ไม่น้องพิมพ์คืออะ น้องพิมพ์ผมเราประชดได้ว่าไม่ตามละข่าวการเมือง
ค่ะค่ะ
เอาเข้าจริงๆมันไม่ได้ไงฮะเรายังต้องอยู่เป็นคนไทยด้วยกันในประเทศเดียวกันเนี่ยเราจะอยู่ยังไงครับ
ไม่ตามไม่ได้เพราะมันเป็นงานของพวกเราค่ะพี่วี
อืม
อันนี้พูดตามตรงนะ
อืม อืม
คือพิมพ์อะโพสต์แล้วก็โดนแบบจะแฟนคลับไม่แฟนคลับหรือใครก็ไม่รู้ว่าเข้ามากระแนะกระแหนเข้ามาแซะอะไรอย่างเงี้ยแบบพิมพ์ก็ลบนะเพราะถือว่ามันเป็นบ้านของพิมพ์ถูกไหม
อ่า
Facebook อะไรแล้วคือบางเรื่องหลายๆเรื่องอะมันอธิบาย ตรงๆไม่ได้หมายถึงว่าอธิบายออกสื่อไม่ได้อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะคะแต่ถ้าเกิดส่งเป็นข้อความแต่ก็ไม่ต้องส่งมาทุกท่านนะเพราะหลายท่านพิมพ์ก็ไม่ตอบเพราะเหนื่อยพิมพ์ช้าด้วยขี้เกียจพิมพ์ด้วยคือถ้าท่านไหนที่แบบเราเคยคุยกันแล้วพร้อมจะเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ไม่ได้นำเหตุผลนะเราพิมพ์พร้อมคุยด้วย แต่เข้าใจหลายท่านนะคะพิมพ์เข้าใจนะคะเข้าใจว่าหลายท่านน่ะคือความรู้สึกไงเข้าใจได้ เข้าใจได้หมดเลยแต่ทีเนี้ยความสามารถในการที่จะรับได้หรือไม่ได้ของแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วก็พิมพ์ไม่อยากเถียงด้วยเพราะว่าพิมพ์เชื่อว่าหลายท่านน่ะไม่ได้อยากฟังคำอธิบายพี่วีหลายท่านอยากระบาย
อืม อืม
นึกออกใช่ไหมคะหลายท่านอยากระบายไม่ได้อยากฟังคำอธิบายอธิบายให้ตายยังไงเนี่ยถ้าเหล่านั้นคือท่าน หมดศรัทธาท่านหมดใจอ่ะอันเนี้ยพิมพ์เข้าใจมากๆเลยไม่เป็นไรค่ะถ้าแบบไม่พร้อมแต่แบบจะประชดไปนั่นไปนู่นไปนี่พิมพ์ว่า เวลาผ่านไปเนี่ยคือความเข้าใจมันอาจจะก่อเกิดมากขึ้นเราเข้าใจได้แต่ในเรื่องเราก็ไม่ได้ยอมรับได้พี่วีแต่ว่าเชื่อเถอะพิมพ์ยังคงยืนยันนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เราต้องมองเรื่องความสงบสุขของประเทศชาติเป็นหลักก็มีคนมาแซะพิมพ์ว่าพูดเหตุผลครอบจักรวาลอย่างนี้ใครก็พูดได้ค่ะ อย่างนี้เลยอ่ะพี่ก็บอกเอาไม่เป็นไรพี่ก็ไม่เถียงด้วยนะเพราะว่าเหนื่อยฉันเหนื่อยในการอธิบายกับหลายๆคน
แต่
คือแล้วถามว่าทำไมเรายังอยู่ได้เรายังนั่นได้คือพี่วีคะการมองถ้ามองด้วยละเอียดมองด้วยใจที่แบบ ถอดตัวเองออกมาสักนิดนึงแล้วมองอ่ะ มันไม่มีใครได้อะไรมาทุกอย่าง แต่ชอบพูดกันไม่ใช่หรอคะว่าอยากให้ประเทศชาติไปได้เดินไปได้
อืม อืม
ตกลงแล้วเนี่ยเราจะต้องมีศัตรูกันอีกกี่สิบคนตกลงแล้วเนี่ย ขาข้างนึงคือเศรษฐกิจที่แบบมันจะเป็นตัวพัฒนาได้เศรษฐกิจบ้านเราจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อการเมืองไม่นิ่ง ไม่เห็นหรอคะอยากให้มันกลับไปวนสู่สภาพเดิมไหม อืม
ส่วนตัวนะพิมพ์ผมมีทางออกของตัวเองคือ
อืม
ผมรู้ว่า corruption เนี่ยมันเป็นสันดานมันอยู่ใน DNA ของมนุษย์ ทุกประเทศทุกชาติ ทุกชาติพันธุ์มีหมดครับ It's ไม่งั้นฝรั่งคงไม่มีสำนวนว่า
อืม
it's who you know ก็คือ connection ถูกไหมคุณรู้จักใครคือทุกคนแต่เอาเป็นว่าถ้าเรายึดมั่นในสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นภูมิคุ้มกันตัวเราเองผมเชื่อแค่นี้นะครับน้องพิมพ์มันจะทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ครับ คือทำชั่วยังไงมันก็ต้องได้ชั่วแหละครับคือต้องเชื่อในกฎแห่งกรรม
อืม
ไม่ใช่แบบศาสนานะครับแต่ขอให้เชื่อแบบวิทยาศาสตร์ว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานครับ พลังงานชั่วเนี่ยมันก็จะต้องถูก ถ่วงดุลด้วยสิ่งที่ชั่วเหมือนกันคุณทำชั่วคุณก็ต้องได้ชั่ว คุณทำดีเนี่ยคุณก็ต้องได้ดี อดทนนิดนึงก็แล้วกันแต่ถ้ามองภาพใหญ่อย่างพิมพ์ก็คืออ่ะก็ในเมื่อสังคมโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ มองข้ามประเทศไทยได้แล้วสังคมโลกมันเป็นแบบนี้ครับนี่มันคือสันดานมนุษย์นั่นคือ human nature corruption เนี่ยมันมีทุกประเทศ นะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทย ทุกประเทศครับ
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand